สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ต้นก็จะพามาเล่นเกมครับ มาดูคนที่ชอบปล้นนะครับชอบปล้นชอบ ตีบ้านเขา มึงดูนะ ว่าต้นแค้นแค่ไหนว่ากูแค้นแค่ไหนมึงดูดีๆรอแป๊บหนึ่งครับ นี้ต้นกลับจะมาเอาคืนครับเอาคืนให้สะสมอ่ะ โอ้โห ดู ดูครับ มีขโมยขโมยไป มีขโมยด้วย โอ้โห เออมีแค่นี้วะเออได้ได้ได้ไม่ไม่ไม่ ไม่หนักเท่าไหร่ มีปล้นหน่อยนึงเดี๋ยวกูจะ เดี๋ยวจะเอาคืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูนี่ก่อนคนนี้อะไรเนี่ย เก็บเลยเก็บไง ไม่อยากส่งกลับเลยวะ เดี๋ยวส่งไปมึงดูว่ากูเล่นนะมึงตีบ้านกูอีก เอ้ยหลานไม่ ได้ได้วะ แต่แต่กูจะโดนปล้นไหมวะ เอาบ้านก่อนเอาบ้านก่อน มีอะไรวะ โบนัสหนึ่ง ได้ อู้สี่สิบล้านอู้อู้ยอุ้ยอุ้ยไปเร็วเร็วเร็วมีสี่สิบล้านนะเว้ยท่านผู้ชมทำไมผมรวยขนาดนี้ พอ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 ไปก่อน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 อัพก่อนอัพก่อน เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมีคนมาปล้นกู รีบก่อนรีบก่อนรีบสร้างบ้านก่อน รีบอัพก่อน ว่ามีคนเจอกูโดนปล้นแน่ๆเลยวะ ตอนนี้ผมรวยมากเลยครับ สี่สิบล้านเนี่ยสามสิบล้านไม่ซื้อดัมโบได้ปะ รีบสร้างก่อน เฮ้ยตังค์ไม่พอเว้ยตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอหาตังค์ก่อนหาตังค์ก่อนอีกโอ้ยจังเยอะวะ กูจะหาไงวะนี่ ก็นี่กัน เฮ้ยขอปล้นหน่อยขอปล้นหน่อย ขอปล้นหน่อยคนนี้ยี่สิบเจ็ดล้านเว้ย โน่ เอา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 ไปขอปล้นหน่อยขอปล้นหน่อย หมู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 มาหน่อยหมูมาหน่อย หมูมาหน่อยเร็วหมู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  จะเอาหมู จะเอาหมูบอกว่าจะเอาหมูคอนโอ้ยจะเอามาทำไมวะ โอเคโอเคว่าก็ได้วะ ไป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  ก็บอกว่าจะเอาหมู เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมโอ้ยนู่นยี่สิบเจ็ดล้านยังไงก็นู่น อันนี้วะ โอ้โหสิบแปดล้านขี้แตกแล้วทีนี้โอ้โห สี่ล้าน โอ้ยตายแล้วแล้ว โอ้โห โอ้โหยี่สิบเจ็ดล้านท่านผู้ชม โอ้ยผมรวยมากเลยผมปล้นอย่างนี้โอ้ย นี่แหละที่กูต้องการโอ้โหมาขโมยตังค์กูเลย พี่ขวัญเฮ้ยทำอะไรผมเนี่ย จะมาปล้นผมทำไมตอนนี้เฮ้ยพอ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  โอ้ย พอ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  ไปอัพอัพดีกว่าอัพดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงโดนปล้นในเนี่ยต้นไปดีกว่าเว้ย โอ้โห นะสปินนี่ พอเราก็เราเรามีตังค์เยอะอยู่ตอนนี้เราก็ต้องรีบ ทำอะไรก่อน รีบใช้ตังค์ก่อนรีบอัพบ้านมันก่อน ไม่งั้น โดนแน่ๆ ก็คือ พี่รวยครับน้องน้องพี่รวยตอนนี้ มีตังค์ตั้งหกล้านนั่นทำอะไรได้วะ เราก็ต้องอัพเลเวลเยอะๆขึ้นหน่อย รีบๆสร้างก่อนเดี๋ยวคนจะ คนจะมาขโมยตังค์อีก เมื่อกี้ได้ไปตั้งสี่สิบล้าน เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา จะปลุกเลยจะปล้นใครดีวะ ทำเลยเว้ยพยัง โอเค เตรียมตัวเลยนะหนู หนูแล้ว เดี๋ยวพี่จะพาปล้นเอออุ้ยแปดล้านอุ้ย ขโมยจากไหน ขโมยจากไหนเจ็ดล้าน พี่ไปขโมยจากผมพี่ก็พี่ขโมยจากผมที่ไหนเจ็ดล้าน อุ้ย ไหนดูก่อนโอนอะไรบ้าง จะไปซื้ออะไรไม่มีตังค์ซื้อ คือว่าผมโดนโดนขโมยจากไหนเจ็ดล้าน ไหน ขโมยจากไหนเจ็ดล้าน <laughs> ไหนวะ ไหนเขาขโมยกูจากไหนวะเขารู้ตรงไหนวะ ขโมยจากไหนโดนโดนขโมยจากไหนโดนโดนขโมยจากไหน เอาละครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้พี่ด้วยนะครับ